กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบผม Shades SPD นะครับวันนี้นะครับก็จะมีด่านใหม่เข้ามานะครับโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะให้เราเข้าไปที่ทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ Top of Speed นะครับเราก็มาเลือกตรงนี้เข้าสู่สนามแข่งนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมันก็เข้าตั้งแต่อันแรกเลยนี่หว่านะครับนี่กดเปลี่ยนไปนะครับก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะด่านปกติก็ได้อะไรก็ได้นะครับเลื่อนลงมานะครับมันก็จะมีด่านใหม่2ด่านนะครับด่าน Speed Train นะฮะแล้วก็ Windy Airport นะครับก็จะเป็นด่านใหม่นะครับที่จะเข้ามานะครับตอนนี้ก็มีคนเล่นไปแล้วนะฮะ 1.19.19 นะครับก็รถที่ใช้ก็จะเป็นSkywalker นะครับส่วนด่านAirport นะฮะก็จะเป็น 1.27 นะครับ Lucian นะฮะซากุนะครับก็เดี๋ยวเราก็ค่อยไปดู เขาเรียกว่าลายด่านแล้วกันนะครับโอเคเรามาในด่านนี้กันก่อนเลยนะครับในด่านนี้เนี่ยก็ คือเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็มาดูแล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับก็ มันก็เล่นง่ายอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าในด่านนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะครับใน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย รถที่ใช้นะครับก็จะเป็น Skywalker แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็น Niwa นะครับ ก็ คือเรียกได้ว่าเป็นที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับณตอนนี้นะ เซตนี้นะครับ overdrift มาตรงนี้แล้วก็เก็บเป็นแท้งไป drift มาตรงนี้นะครับแล้วก็วะ overdrift นะครับ ปึ๊บเก็บเป็นแท้ง ปึ๊บโอ้ชน อันนี้คือก็ไม่ค่อยได้ <laughs> นะคือหัดเล่นด่านนี้นะครับ ด่านนี้คือไม่เคยเล่นเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จะเล่นเป็นนะ อ๋อ ในด่านนี้นะครับก็ทุกคนก็จะเห็นทางรางรถไฟนะ รางรถไฟเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับให้เรามาเหยียบรางรถไฟนะครับเพื่อที่จะทำให้ความเร็วเนี่ย เร็วขึ้นนะครับ ไป แล้วก็ลอยมาอย่างนี้แล้วก็กดไนโตร แล้วก็กดไนโตรไปนะครับตรงนี้ หลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับ อ้าวเลี้ยงบูทไม่ติด <laughs> แล้วก็ลงมาตรงนี้ ลอยขึ้นไป CWW 1 2 3 4 5 6 7 8 ปึ๊บ บินบินนะครับประมาณนี้นะไม่ยากนะในด่านนี้เนี่ยมันจะยากตรงที่ รางรถไฟเท่านั้นเองแค่นั้นเลยนะครับ
Take a moment right here, feeling like it's out gear, driving towards the sun, with a rose and a gun, feel the wind in my hair, going nowhere, I swear, like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun, running, running, no, hold on, don't let go, running, running, no, keep running. Running, low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Oh, running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Oh. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับด่านนี้นะครับก็ วิธีเล่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอไปดูลายก่อนนะว่าแบบ มันมีจุดไหนคือบางจุดอะ ยังไม่รู้เลยว่ามันควรใช้ ECU ตรงไหนนะครับหรือว่าการกดเมื่อกี้คือก็พลาดเยอะอยู่นะ ก็ยังแบบว่ายังงงๆอยู่นะครับแต่ว่าก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเร็วได้ถึงประมาณไหนนะครับเพราะว่าอาจจะลงไปถึง 15 เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าระดับ pro player นะครับที่บอกว่าเขาเล่นเก่งๆหรือว่าเขาเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็อาจจะมาแซงหรือว่าอาจจะมาเห็นลายด่านนะครับก็ รออีกนิดนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับด่าน Speed Train นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นด่าน Airport นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
I've just been so lonely, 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 lonely. I've been so damn lonely. These niggas acting phony, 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 phony. Acting so damn phony. Just get out my way. Swerving through lanes, I be drifting away. And I can't complain, swear that I be okay. We are not the same, no, I'm never gonna change. Change. I just keep going, no, I've been so broken. These niggas done changed, yet they knocking my flows in. All smiles, can't tell that my heart just been frozen. Stay low, low, low key, now don't cause no Emotion, that's just for promotion. Raw is my emotion. These songs that I'm composing, stay fire, that's 'cause I'm chosen. And I don't do the boasting, but all she do is post them. She like me 'cause I'm open, and I ain't off the potion. But I might be crispy like a white tee, meditated like Tai Chi, keep a check like Nike. Can't find a nigga that's like me, but I see fuck niggas that's high key, plotting on me most likely. Can't fuck with me 'cause I'm I just been so lonely, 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 lonely. I've been so damn lonely. These niggas acting phony, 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 acting so damn phony. Just get out my way. Swerving through lanes, I be drifting away. And I can't complain, swear that I be okay. We are not the same, no, I'm never gonna change. I'm leaning on the fixture, and I've been off the liquor, sipping on that Remy with that Henny with a